วเทศนา ปริโยสา เน รูปขอจบ วเท ศนาพระทิน นกร จังจรจากฟ้าเหมือนอาจนตมา จันจรจากไกล คุณโยมฉันจะโอ โอโยมฉันจ้าฉันต้องลาโยมก่อนจันจากโยมไป หัวใจ สังขรมันให้เราร้อนนะเมื่อตอนนึกจะลา ดูไม่ผิดนะกับโคตรสกันหรือชา ละวัน ในเจ้ากุมภา โทษสกัน ทรงโศกาเหมือนอาจนตมา ผู้มีกรรมมาจันจากโยมไปโอราโอไปวัดฉันเหมือนชา ละวัน ร้องสั่งทำสุดนะจะฝืนเอากลืนกรรมต้องเสวยแต่น้ำอสุชนนึกรนา ว่าเหลื่อมเอ้ยเหลื่อมไหลวัน นะว่าเหลื่อมเอ้ยเอ้ยเหลื่อมไหลวัน นะต้องจากกัน นี่ไปแล้วนะ วิมาเอ้ยวิมาลาเกิดชาติหน้า ค่อยพบกันนะ มาชาตินี้พี่มีกรรม มาชาตินี้พี่มีกรรม นะต้องจากธรรมที่อาถรรพ์โอชาเอ้ยเอ้ยชา ละวันนะโอชาเอ้ยเอ้ยชา ละวันนะเพื่อรำพัน นี่ต้องโศกา ชา ละวันโอระโอให้รันทดเอ้ยชา ละวันโอระโอให้รันทดนะเมื่อจะหมด วาสนา ร้องสั่งทำทั้งน้ำตาเหมือนอาตมา จันจรไกล ให้อัดอันโอระโอตื่นตันอก ให้อัดอันโอระโอตื่นตันอก น้ำตาตก จากเบ้าไหล โศการาทั่วทั้งกายดูคล้ายๆพระสังทองตอนเขาจับระโอเอาไปทวง ตอนเขาจับโอระโอเอาไป ทวงแน่เขาเอาบ่วง หินมาคล้องพอสั่งเอ้ยพอสั่งทองมีกรรมต้อง ถูกลอยแพร พรางเรียกแม่ ช่างแง่มองพระสังทอง มีกรรมแท้ ถ้าบุญมี แล้วนะแม่คงเจอแน่กับรถนึกจะนา เปรียบเหมือนตัวฉันนะจะจากโยมจรทำไมมวยมอนคงจะได้กลับมา พบกันใหม่ ในคราวหน้าฉันไปอย่างช้าก็คงไม่เกิน10 ปีเปรียบเหมือนสมเด็จองค์พระเวสสันดรจันจากนคร กรุงศรีพี จึงร้องสั่ง โอปรางสีเอาไว้เป็นที่ อะไรวรโอปรางเอ๋ยโอปรางแก้วโอปรางเอ๋ยเอ๋ยโอปรางแก้วต้องจากแล้ว ขอลาก่อนนะเสียดายแต่ปรางที่นั่งนอนนะจะขอลาก่อนนะซึ่งวังในเอ่ยปลางลาตัวอาตมาจะจากโยมไป สำหรับวันนี้จะขอ ลาไกล ปีหน้ามาใหม่ถ้าโยมสนใจฉัน จะกลับ มา